แบงค์พันแล้วครับแบงค์พันแล้ว คุณแม่จะบัวแบงค์พันแล้ว คุณแม่ให้คำหมื่นด้วยแบงค์หนึ่งเนาะ ให้คำหมื่นด้วยคุณแม่ ครับตอนนี้เรามาแห่รอบบ่ายนะครับผม ตอนนี้เราแห่รอบบ่ายนะครับผม
นะคะ
นี่ครับ
ก็ ขบวน
เรามารอบบ่ายนะครับผมดูครับ
อัญเชิญ ถ้วยช้าง
โปรยทานนะครับผม
บารมีช้างมงคลนะคะซึ่งนำโดย
เงินว่อนเลยนะครับผม
ท่านเจ้าคุณ
นี่ครับผมดูพี่ชัยมงคลนะครับ
และท่านเจ้าคุณ
ท่านปู่ฤาษีกำลังโปรยทานนะครับผม นี
พระเดชพระคุณ
่
หลวงพ่อพระภาวนาวชิร
สุดยอดมากเลยครับผมทีมงานช้างวัฒนธรรมนะครับรอบบ่ายนะครับผมรอบบ่ายงานที่2นะครับผมของวันนี้นะครับ
เชือกที่สองนะคะนำโดยหลวงพ่อวัดถ้ำลอดและท่านพระครูวชิรวิทย์ธีรสรโน เชือกที่สามนะคะคุณแม่บัวล้อม เมตตาธรรมพร้อมทั้งคุณนายสมหวังนะคะ เชือกที่สี่นะคะโดยท่านพลเอกวรยุทธ์ร่วมปรัด
ครับผมเจ้าภาพใหญ่ครับผม
และท่านอาจารย์วันนิพนธ์ร่ว่มปรัด
นี คุณแม่เจ้าภาพใหญ่ครับผม
เชือกที่ห้านะคะโดยท่านพลเอกชัยณรงค์และคุณพิมพิไลแคล้ว
โอ้คุณแม่โปรยแบงค์พันไปเลยครับผม
เชือกที่หกนะคะท่านในอำเภอท่า
คำหมื่นจะได้ไหมเนาะคุณแม่นี่ครับผมนี่ครับผม
นะคะท่านสุทัศน์จินตะเวชสารและท่านพ่อกำนันธนิตคำคุณนะคะท่านที่แปดคือ
แม่เจ้าภาพครับผม บายาบายา
คันที่เจ็ดนะคะ
คนใต้คนใต้
ในการอำเภอ
มาเอาแบงค์พันมาเอาแบงค์พัน
และคุณแม่ละไมเดือนเพ็ญนะคะ
บายา บายา บายาเอาแบงค์พันไหมแบงค์พัน <laughs> คุณแม่จะปล่อยแบงค์พันแล้วเนี่ย แบงค์พันแล้วครับแบงค์พันแล้ว คุณแม่จะบัวแบงค์พันแล้ว คุณแม่ให้คำหมื่นด้วยแบงค์หนึ่งเนาะ ให้คำหมื่นด้วยคุณแม่ ให้คำหมื่นด้วยให้คำหมื่นด้วย คำหมื่นจะได้ไหมเนาะ โอ้ดูฝั่งนี้ครับผมว่อนเลยครับผม ขอให้คำหมื่นด้วยครับคุณแม่ครับเอ้ยไปแล้ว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  แบงค์พันนะครับดูใครเป็นคนนะครับผมเฮ้ยไปแล้ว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 โอ้โห สนุกสนานมาก ไปแล้วแบงค์หนึ่งมาอีกแล้ว คำหมื่นจะได้ไหมน้องคำหมื่นจะได้ไหมน้อง คุณแม่เบียดไปไกลเลยคุณแม่เบียดไปไกลเลย นี่ครับผมคุณแม่เจ้าภาพใหญ่ของเราครับผม ขอสาธุบุญด้วยครับผมสาธุบุญกับคุณแม่ด้วยครับผม โอ้เพิ่งเคยเจอครับผม โอ้โห เพิ่งเคยเจอครับผมช้างเราก็มีแต่ มืออาชีพเลยครับผมช้างเรานะครับ มาอีกแล้วครับบ่าวยาบ่าวยาบ่าวยาโอ้โห โอ้บ่าวยาได้ไปแล้ว 2,000 นะครับผม ครับตอนนี้ก็จะเอาทยอยคนลงครับผม วิวสวยงามมากเลยครับผม แบงค์อีกแล้วแบงค์อีกแล้ว เฮ้ย โอ้ยบ่าวยารับอีกแล้ว 3,000 ครับ ดูสีหน้าท่านมีความสุขมากเลยครับผม ครับตอนนี้ก็บอนเหมือนกันครับผมเฮ้าเฮ้า ขันเงินกลัวครับขันเงินกลัว ขันเงินมีสะดุ้งบ้างครับผม โอ้สีหน้าเป็นไงครับคุณพ่อเป็นไงบ้างครับ <laughs> ดูคุณแม่ครับผม มีความสุขมากครับผมมีความสุขมากเลยครับผมสาธุบุญด้วยครับผมกับแม่แม่ FC ครับผม เอ้า ไปแล้วไปทั้งเป้เลยเนี่ย นะครับบรรยากาศครับผม คนเยอะมากครับผมวันนี้งานรอบบ่ายครับผม คึกคืนที่สุดเลยครับผมเพิ่งเคยเจอครับผม วันนี้ภาคเหนือแตกเลยครับผมช้างวัฒนธรรมตีตลาด นะครับผมเป็นที่ยอมรับ นะครับผมอีกภาคหนึ่งเลยนะครับผมวันนี้คำหมื่นแล้วก็ทีมงานช้างวัฒนธรรมนะครับ มาเยือนถิ่นจังหวัดน่านนะครับผม งานที่สองนี้อยู่อำเภอปัวนะครับผมอยู่อำเภอปัวนะครับผม อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับผม แต่ก็อยู่เขตอำเภอเมืองครับผมอยู่เขตอำเภอเมือง อ่ะ ครับบรรยากาศนะครับผม อันนี้ก็เป็นชุดนะครับผมชุดชาวเหนือชาวดอยหรือเปล่านะครับผม ผมก็ไม่เคยรู้เห็นนะครับผมมีแต่คนสวยๆเลยครับผม ผมก็เพิ่งเคยเจอครับผมประเพณีแบบนี้ครับผม นะครับ เป็นบุญกฐินนะครับผมเป็นบุญกฐินนะครับผม จับได้เลยครับคุณพ่อจับได้เลยครับ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับผมดูครับบรรยากาศนะครับผม ท้องฟ้า มองไปที่ไหนก็มีแต่ภูเขานะครับผมสวยงาม นะครับผม เก็บบรรยากาศตอนเย็นให้ชมนะครับผมทุกท่านนะครับ เก็บบรรยากาศให้ชมโอ้สุดยอดมากเลยครับผม พี่ชายมงคลเป็นพรสวรรค์นะครับผมพรสวรรค์ดูแลแทนนะครับผมพ่อคอนแฟร์ไปดูแลน้องตะวันนะครับผม เปลี่ยนกันครับผมเหนื่อยครับผมทั้งคนทั้งช้างวันนี้แต่ก็ มีความสุขครับผม มีความสุขสาธุบุญด้วยกันนะครับผมเอาบุญมาฝากแม่แม่ FC นะครับผมวันนี้เราเอาบุญมาฝากถึงพี่น้องชาวเหนือด้วยชาวน่านด้วยครับผมต้องขอบคุณพี่น้องชาวน่านด้วย ทั้งในตัวจังหวัดน่านแล้วก็ในตัวอำเภอเมืองนะครับหรือว่า อำเภอปัวนะครับที่เรามาตรงนี้ครับผม ลานทำครับผม ขอบพระคุณมากครับผม ถอยตอนนี้ได้เวลาลงแล้วนะครับผมถอย
ประสาทเป็นสิทธิบุญแห่งพร้อมให้เกิดขึ้นในดวงจิตดวงใจเราท่านทั้งหลาย
ครับตอนนี้ก็
ในวาระดิถีกาละ
เอาคนลงนะครับผมเอาเจ้าภาพลง
แห่งยามแผ่สนธยา
จากหลังแล้วนะครับผมหลังช้างแล้วก็
อ ลังคำเบิกฟ้า
นั่งรับพร
ส่งแสงเงินแสงทองข้ามห้วงพ้นฝั่งเบิกอรุโนไทยแห่งห้วงฝั่งหนึ่ง
จากท่านปู่ฤาษีนะครับผม เอา เป็นไงคุณเต้ยขอสัมภาษณ์หน่อยวันนี้
ของยามอรุณรุ่งขึ้นของอีกห้วงหนึ่งกันแล
เต็มที่กับทุกงานอยู่แล้วเนาะ
ณยามนี้คือยามแผ่สนธยา เขาเรียกอลังคำเบิกฟ้าส่งแสงเงินแสงทองข้าม
สาธุบุญด้วยครับผม
ฝั่ง เราท่านทั้งหลายมาเถิดณยามกาลนี้
วันนี้เอาบุญมาฝากเต็มที่นะครับผมทั้งวันนะครับผม
เป็นยามดีดิถีวาระอุดมสิริเป็นมิ่งมงคลในชาติในชีวิตแห่งอริยชนประเพณีผู้เจริญยิ่งในบวรศาสนายุกาลแห่งองค์บรมพระสัมมาสัมโพธิญาณเจ้าที่ได้ประทานผืนผ้ากฐินทานแห่งพระบรมพุทธานุญาตให้พุทธบริษัทดำรงสืบทอดดำรงคงสืบรักษาดำรงคงยั่งยืนคงยิ่งในพุทธันดร 5,000 พรรษา
เอา สวยงามครับผมพี่น้องชาวน่านของเราครับผม
มานำน้อมกระทำถวาย
อุ่นใจเลยครับผมเป็นจะไงพี่ สู้สู้เสมอครับ
ณพุทธสถานในการธรรม
สู้เสมอสู้เสมอครับผม
ที่มีหมู่คณะสงฆ์จำพรรษาต้นบริบูรณ์ไตรมาสในบวรอาวาสนี้
สู้ๆครับผม ตั้งแต่2 โมงเช้า
ก็ในการละณบัดนี้เราท่านทั้งหลายตั้งจิตระ
จนถึง 2 ทุ่มเนาะ สู้ๆครับผม สาธุบุญครับผม MFC วันนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์
ลึกสำนึกบุญส่งต่อพระสัมมาไม่ใส่บาตรเลยเป็นดี
ให้กับ ช่องฟังกระหมุนด้วยนะครับผม
จะ น้อมนบอาราธนา
สวัสดีครับ
โดยปวงข้าเจ้า